สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดมุกดาหาร ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ ห้าสิบหกจุดสาม ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ สิบแปดจุดแปด สาขาปศุสัตว์ ร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่ง สาขาประมง ร้อยละ ห้าจุดเก้า และสาขาป่าไม้ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด จากการที่ยางพาราส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุที่ให้ผลผลิตสูง ประกอบกับราคายางพาราจูงใจให้เกษตรกรกรีดเพิ่มขึ้น รวมถึงเกษตรกรมีระบบการจัดการแปลง การบำรุงดูแลรักษาปาล์มน้ำมัน และการจัดการศัตรูพืชที่ดี ส่งผลให้เนื้อที่ให้ผลเพิ่มขึ้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดสอง และปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ ในขณะที่มันสำปะหลังลดลงร้อยละ สี่จุดหนึ่ง เนื่องจากฝนตกชุกและเกิดน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ ทำให้หัวมันสำปะหลังโรงงานเสียหายบางส่วน ประกอบกับการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ส่งผลกระทบให้ผลผลิตต่อไร่ลดลง สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและการบริการ ส่งผลให้ปริมาณผลผลิตไข่ไก่ สุกรและไก่เนื้อเพิ่มขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการบริโภค โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์ ไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดแปด ไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดศูนย์ และกระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่ง ในขณะที่โคเนื้อลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหก เนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านชะลอการนำเข้าโคเนื้อที่มีชีวิตจากประเทศไทย ส่งผลให้ราคาโคเนื้อลดลง นำไปสู่การชะลอการขายโคเนื้อของเกษตรกร สาขาประมงขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ จากการที่ประมงจังหวัดได้เข้ามาสนับสนุนให้มีการเลี้ยงปลากระชังเพิ่มมากขึ้น โดยการแจกพันธุ์ปลาให้กับเกษตรกร ประกอบกับการส่งเสริมสินค้าแปรรูป โดยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสี่ และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเก้า สาขาบริการทางการเกษตรขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด จากการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในด้านการเตรียมดินแทนแรงงานคนเพิ่มขึ้น เช่นมันสำปะหลัง และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม จากความต้องการไม้ยูคาลิปตัสภายในจังหวัด เช่นการนำไม้ยูคาลิปตัสทำนั่งร้านเพื่อการก่อสร้าง สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่เป็นแรงผลัก อาทิภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการตลาดนำการผลิต ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประกอบกับการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ทางด้านการผลิต การตลาด และการพัฒนาคุณภาพสินค้า และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตร และต้นทุนในการผลิตสินค้าเกษตร อาทิสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ โรคระบาด ประกอบกับปัจจัยการผลิต ราคาน้ำมัน และราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และความยืดเยื้อของสถานการณ์รัสเซียยูเครน ซึ่งส่งผลต่อปัจจัยการผลิต พลังงาน และการผลิตภาคการเกษตร โดยสาขาพืช คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดหก สาขาปศุสัตว์ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดหก สาขาประมง คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเก้า สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สองจุดหนึ่ง และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดแปด จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดมุกดาหาร อยู่ที่ระดับ เก้าสิบสองจุดเจ็ด เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา จากสภาพอากาศเอื้ออำนวย พื้นที่ให้ผลผลิตพืชเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น เช่นปาล์มน้ำมัน รวมถึงความต้องการของตลาดภาคการท่องเที่ยวและการบริการ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ส่วนดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้ อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ลดลงร้อยละ เจ็ดจุดหก เนื่องจากราคารับซื้อสินค้าเกษตรปรับตัวลดลง ได้แก่ปาล์มน้ำมัน สุกร ไข่ไก่ ไก่เนื้อ กระบือ และโคเนื้อ ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกร อยู่ที่ระดับ แปดสิบห้ ห้าจุดหนึ่ง ลดลงร้อยละ หกจุดห้า ขอขอบคุณข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป